วันนี้ผมอยากชวนคุณฟังประโยคเดียวที่ช่วยพาเทรดเดอร์หลายคนกลับมายืนได้อีกครั้ง แพ้วันนี้ไม่ได้แปลว่าคุณจะเป็นคนแพ้ตลอดไป เนื้อหานี้เพื่อการศึกษาไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับ ลองนึกภาพนะครับ คุณเปิดกราฟขึ้นมา เห็นสัญญาณที่เหมือนจะใช่ คุณกดเข้าแล้วตลาดสวนทันที คุณพยายามบอกตัวเองว่าเดี๋ยวมันกลับ แต่สุดท้ายมันไม่กลับ และคุณปิดออเดอร์ด้วยความรู้สึกเดิมอีกครั้ง เรามันไม่เหมาะกับการเทรดหรือเปล่า ประโยคนี้แหละครับ คือกับดักที่อันตรายที่สุดของคำว่าแพ้ เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้แพ้เพราะระบบห่วย คนส่วนใหญ่แพ้ เพราะเอาการแพ้ครั้งเดียวไปตัดสินตัวตนของตัวเองทั้งชีวิต ในบทเรียนของพ่อมดตลาด เขาพูดถึงแก่นสำคัญอย่างหนึ่ง ความล้มเหลวไม่ได้ทำนายอนาคต แพ้ช่วงแรก แพ้เดือนแรก แพ้ติดกัน ไม่ได้แปลว่าคุณจะเป็นคนแพ้ สิ่งที่ทำนายอนาคตได้จริงคือ คุณจัดการกับความแพ้ยังไงต่างหาก ผมอยากให้คุณแยกคำว่าแพ้ออกเป็นสองแบบ แบบแรกคือแพ้แล้วได้ข้อมูล คุณเข้าเพราะหลักฐานครบ คุณตั้งจุดตัดขาดทุน คุณคุมความเสี่ยง คุณทำตามแผน แต่ตลาดไม่ไปทางนั้น แบบนี้คือแพ้แบบมืออาชีพ มันเจ็บ แต่มันทำให้คุณฉลาดขึ้น และยังอยู่ในเกมต่อได้ แบบที่ 2 คือ แพ้แล้วเสียตัวตน คุณเข้าเพราะอารมณ์ คุณกลัวตกรถ คุณไม่ตัดขาดทุน คุณเพิ่มไม้เพราะอยากคืนทุน คุณปล่อยให้ความหวังลากคุณไปเรื่อยๆ แบบนี้ไม่ใช่แค่เสียเงิน แต่มันเสียความมั่นใจ และทำให้คุณเริ่มกลัวแม้แต่การเข้าไม้ที่ถูกต้อง จำไว้ครับ ไม่ใช่ทุกการแพ้ที่แย่ แต่ทุกการแพ้ที่ทำให้คุณแหกกฎ มันจะค่อยๆทำให้คุณพัง ทีนี้คำถามคือ ถ้าวันนี้คุณแพ้ แล้วคุณไม่อยากเป็นคนแพ้ตลอดไป คุณต้องทำอะไรทันทีหลังแพ้ ผมจะพาคุณเปลี่ยนคำว่าแพ้จากคำพิพากษาให้กลายเป็นข้อมูล และผมจะให้วิธีที่ทำตามได้จริง ไม่ต้องเดาถูก ไม่ต้องเก่งกว่าคนอื่น ขอแค่คุณยอมทำตามระบบทีละขั้น อย่างแรก หลังแพ้ให้หยุดตีความตัวเอง แล้วเริ่มอ่านสถานการณ์ หลังแพ้คนส่วนใหญ่จะพูดกับตัวเองว่า เราโง่ เราไม่เหมาะ เราทำไม่ได้หรอก แต่มืออาชีพจะถามว่า เราแพ้เพราะอะไร เราทำตามแผนไหม ความเสี่ยงเกินกฎไหม เห็นไหมครับคำถามคนละโลกเลย โลกแรกคือโลกของอารมณ์ โลกที่สองคือโลกของกระบวนการ ถ้าวันนี้คุณแพ้ ผมอยากให้คุณพูดกับตัวเองก่อนเลยว่า โอเค นี่คือข้อมูล ไม่ใช่คำตัดสิน แค่นี้คุณจะไม่ถูกความแพ้พาไหลไปเป็นคนแพ้ อย่างที่สองเปลี่ยนเกมจากทายถูกเป็นคุมความเสียหาย คนที่อยู่รอดในตลาดไม่ใช่คนที่ทายถูกเยอะที่สุด แต่เป็นคนที่ผิดแล้วไม่ตาย นี่คือความจริงที่โหดแต่ปลดล็อกชีวิต ตลาดจะมีวันที่คุณผิดเสมอ แต่ถ้าคุณผิดแล้วเสียหนัก คุณจะไม่มีโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้เลย ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เก่งที่สุด คุณแค่ต้องเป็นคนที่ไม่ยอมพัง ผมอยากให้คุณตั้งกฎง่ายๆ 2 ข้อไว้ในหัว ข้อแรกแพ้ได้ แต่แพ้ต้องเล็กเสมอ ข้อที่ 2 ถ้าวันไหนแพ้ติดกัน2ครั้งให้หยุดทันที ทำไมต้องหยุด เพราะหลังแพ้ติดกัน สมองคนเราจะเริ่มอยากเอาคืน และช่วงที่อยากเอาคืน นั่นคือช่วงที่คนพังมากที่สุด ตอนนี้ผมขอแทรกสั้นๆ นิดหนึ่งครับ ถ้าคุณอยากทำให้ทุกอย่างเป็นระบบเร็วขึ้น ผมทำของไว้ให้แล้ว ตอนนี้มีอีบุ๊กที่สรุปแนวคิดจิตวิทยา วินัย และการบริหารความเสี่ยงแบบใช้ได้จริง พร้อมแถม checklist มูลค่า 6,180 บาท เอาไว้เช็คตัวเองก่อนเข้าเทรดทุกครั้ง ตอนนี้จัดโปรจาก 1,490 ลดเหลือ 1,699 บาท คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Uniwealth Market โบรกเกอร์สำหรับเทรดเดอร์ที่อยากเริ่มต้นแบบเป็นระบบ ย้ำอีกครั้งว่าเนื้อหานี้เพื่อการศึกษา ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนครับ ถ้าสนใจรายละเอียดทั้งหมด ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ
กลับมาเข้าเนื้อหาต่อครับ อย่างที่ 3 สร้างระบบฟื้นตัวหลังแพ้ด้วยบันทึกสั้นๆ เหตุผลที่คนส่วนใหญ่แพ้ซ้ำเรื่องเดิม ไม่ใช่เพราะไม่ฉลาด แต่เพราะไม่เคยจับความแพ้มาแปลงเป็นบทเรียนที่จับต้องได้ แพ้แล้วผ่านไป แพ้แล้วลืม แพ้แล้วกลับไปทำเหมือนเดิม สุดท้ายมันก็วนซ้ำ ผมอยากให้คุณทำบันทึกหลังแพ้แบบสั้นมาก เขียนแค่ 5 ประโยคก็พอ ประโยคแรก วันนี้เราเข้าเพราะอะไร ประโยคที่ 2 เราทำตามแผนไหม ประโยคที่ 3 เราพลาดตรงไหน ประโยคที่ 4 ถ้าย้อนเวลาได้ เราจะทำอะไรต่างออกไปแค่หนึ่งอย่าง ประโยคที่ 5 พรุ่งนี้เราจะตั้งกฎอะไรเพิ่มให้ตัวเองหนึ่งข้อ ถ้าคุณทำสิ่งนี้ต่อเนื่อง คุณจะเริ่มเห็นรูปแบบความพังของตัวเองชัดมาก บางคนพังเพราะเข้าเร็ว บางคนพังเพราะไม่ยอมตัด บางคนพังเพราะเทรดตอนง่วง บางคนพังเพราะเทรดตอนอารมณ์ไม่ดี และวันที่คุณเห็นรูปแบบนั้น คุณจะหยุดมันได้ ทีนี้ผมอยากให้คุณเข้าใจเรื่องสำคัญอีกอย่าง ทำไมบางคนแพ้แล้วพัง แต่บางคนแพ้แล้วโต คำตอบคือความสัมพันธ์กับความแพ้ คนที่พังมองความแพ้เป็นการโดนตัดสิน คนที่โตมองความแพ้เป็นค่าใช้จ่ายของเกม ลองคิดเหมือนคุณทำธุรกิจนะครับ คุณมีค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโฆษณา คุณไม่โกรธค่าไฟ เพราะคุณรู้ว่ามันคือค่าใช้จ่ายเพื่อให้ธุรกิจเดินต่อ การเทรดก็เหมือนกัน การขาดทุนเล็กๆ คือค่าใช้จ่ายเพื่ออยู่ในเกม ปัญหาไม่ใช่การขาดทุน ปัญหาคือการขาดทุนแบบไร้กฎ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณแพ้ อย่าเพิ่งด่าตัวเอง ให้คุณถามใหม่ว่า เราจ่ายค่าใช้จ่ายแบบมีกฎไหม ต่อไปผมจะให้แผนฟื้นตัว 7 วันสำหรับคนที่รู้สึกว่าแพ้แล้วหมดกำลังใจ คุณไม่ต้องรีบกลับไปแก้มือ คุณกลับไปสร้างรากก่อน แล้วค่อยกลับมาเดิน วันแรก หยุดเทรด1วันเต็ม ดูกราฟได้แต่ห้ามกดเข้า ให้สมองหยุดวงจรเอาคืน วันที่ 2 เลือกเล่นแค่1คู่ 1 ช่วงเวลา 1 รูปแบบ ตัดสิ่งล่อลวงออกให้เหลือน้อยที่สุด วันที่ 3 ตั้งเงื่อนไขการเข้าให้ชัด ว่าต้องมีหลักฐานอย่างน้อย 3 อย่าง ถ้าไม่ครบให้ถือว่านี่ไม่ใช่โอกาส วันที่ 4 ลดขนาดไม้ลงครึ่งหนึ่ง เพื่อให้ใจนิ่งและให้การแพ้เป็นเรื่องเล็กพอจะรับไหว วันที่ 5 จำกัดจำนวนไม้ต่อวัน เทรดได้แต่ให้ตัวเองได้แค่ 2 ไม้ต่อวัน ครบแล้วหยุดทันที ไม่ว่ากำไรหรือขาดทุน วันที่ 6 ทำบันทึก 5 ประโยคทุกครั้งหลังจบวัน ไม่เขียนถือว่ายังไม่จบงาน วันที่ 7 ทบทวนทั้งหมดแล้วเลือกข้อผิดพลาดอันดับหนึ่งมาแก้แค่เรื่องเดียว แก้ทีละเรื่อง เพราะคนที่พยายามแก้ทุกอย่างพร้อมกันมักกลับไปพังเหมือนเดิมทำครบ 7 วันคุณจะรู้สึกเลยว่า คุณไม่ได้วิ่งตามตลาด คุณกำลังคุมชีวิตการเทรดของตัวเองกลับมา แต่ผมรู้ครับบางคนจะบอกว่า ผมทำได้แค่วันสองวัน แล้วก็กลับไปมือคันอีก มันปกติมาก เพราะตอนใจสั่นเราจะลืมเหตุผลแล้วเหลือแต่อารมณ์ ดังนั้นผมอยากให้คุณมีประโยคสั้นๆ ไว้ล็อกตัวเองก่อนกดเข้า ถ้าไม่ครบหลักฐาน นี่ไม่ใช่โอกาส มันคือความอยาก ฉันไม่ต้องเอาคืน ฉันต้องอยู่รอด ฉันยอมพลาดโอกาสได้ แต่ฉันไม่ยอมพลาดวินัย เลือกใช้สักประโยคหนึ่งแล้วพูดกับตัวเองก่อนกดทุกครั้ง มันไม่ใช่คำคมเท่ๆนะครับ มันคือเบรกฉุกเฉินก่อนคุณจะทำลายพอร์ตด้วยอารมณ์ สุดท้ายผมอยากจะสรุปให้คุณจำง่ายๆ 3 เรื่อง เรื่องแรก แพ้ไม่ได้น่ากลัวเท่าการแพ้แบบไร้กฎ แพ้ได้ แต่ต้องแพ้เล็ก และแพ้แล้วหยุดได้ เรื่องที่ 2 สิ่งที่ทำนายอนาคตไม่ใช่ผลลัพธ์วันนี้ แต่คือกระบวนการที่คุณทำซ้ำ ถ้าคุณทำถูกซ้ำ ผลลัพธ์จะค่อยๆ เปลี่ยนเอง เรื่องที่ 3 คุณไม่จำเป็นต้องชนะเร็ว คุณแค่ไม่ต้องพังเร็วก็พอ เพราะคนที่ไม่พังมีโอกาสเรียนรู้ และคนที่เรียนรู้จะค่อยๆ แข็งแรงขึ้น ดังนั้นถ้าวันนี้คุณแพ้ อย่าเพิ่งสรุปว่าคุณเป็นคนแพ้ ให้คุณสรุปแค่ว่า ฉันได้ข้อมูลเพิ่มอีกหนึ่งชิ้น แล้วพรุ่งนี้กลับไปเล่นเกมเดิม ด้วยหัวที่นิ่งขึ้น ด้วยกฎที่แน่นขึ้น ด้วยความเสี่ยงที่เล็กลง นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของคนที่ชนะในระยะยาว ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ